ความสุขเล็กๆหาได้ในห้องครัว การไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เราก็จะพบประสบกับความแตกต่างในหลายเรื่อง อย่างเช่นเรื่องอาหาร วัฒนธรรมด้านการกิน รสนิยมด้านรสชาติของอาหารก็ต่างกัน ทุกอย่างมีทางเลือกและทางออก ง่ายนิดเดียวค่ะ ทำกินเองค่ะ วันนี้เลยมาทำไข่เค็ม เพื่อเตรียมเพิ่มความสุขสันต์ให้กับชีวิต และสุขดีมีกาพย์ยานี11ที่เขียนขึ้น นุกๆนะคะ มาฝากด้วยค่ะ ไข่ดม ไข่ดองนี้ทำง่ายดี สุขดีชอบ น้ำเกลือใส่ลาวเนาะ ช่วยไข่ดองมันไข่เค็ม ไข่เค็ม เพิ่มรสนัวให้ตำถั่ว รสเสด็จ ดีใจไข่ดองเค็ม คนที่บ้านไม่แย่งกิน <laughs> คนที่บ้านหาว่าเป็นไข่เก่าวะ ตามใจ